ใครที่เป็นแฟนๆหนังซอมบี้กันบ้างครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของซีรีส์ซอมบี้นะฮะ น่าจะนึกถึง The Walking Dead ใช่ไหม เออ ใครจำได้ The Walking Dead เนี่ย มันเคยทำให้ผมตอนสมัยเรียนนะฮะ สมัยเรียนตอนนั้นอยู่ปี สี่ แล้วก็เกือบเรียนไม่จบกับซีรีส์เรื่องนี้เลยนะฮะ Previous on the เอ เอ็ม ซี Walking Dead ใครที่เป็นแฟนๆซีรีส์ซอมบี้เตรียมเฮได้เลยนะครับ กับ The Walking Dead Daryl Dixon
Film Force SHOT NEWS
ซึ่งนี่เนี่ยจะเป็นซีรีส์ภาคใหม่นะครับของทางแฟรนไชส์ The Walking Dead ซึ่งได้หนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนชอบมากๆอย่างตัวของ Daryl Dixon นะครับที่คุณ Norman Reedus ได้เล่นเอาไว้นี่แหละฮะ ตอนนี้นะครับอยู่ๆมันก็มีภาคใหม่ออกมาหลังจากที่จบไปแล้ว สิบเอ็ด ซีซั่นใช่ไหมก่อนหน้านี้มีภาคใหม่ภาคแยกออกมาที่ใช้ชื่อว่า The Walking Dead Daryl Dixon ได้ตัวของคุณ Norman Reedus เนี่ยกลับมารับบทเป็น Daryl Dixon อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งตัวของ Daryl เนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้นับครั้งไม่ถ้วนนะครับผมแล้วก็เป็นบ้านเมืองที่แปลกตาจากของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะไปโผล่อยู่ในปารีสที่เป็นเมืองแบบ post apocalypse คือเมืองที่ล่มสลายไปแล้วอารยธรรมสูญสิ้นผู้คนไม่รู้จักตัวเขาเองเป็นคนแปลกหน้าที่ไปอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยจะเล่าขึ้นมาจากการที่ตัวของ Daryl เนี่ยถูกพบว่าจู่ๆเขาไปเกยตื้นนะครับเขาไปเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดแห่งหนึ่งครับของฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็พบว่าตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะประติดประต่อเรื่องราวว่าเขามาอยู่ที่นั่นได้ยังไงตัวของซีรีส์ The Walking Dead Daryl Dixon จะมีความยาวทั้งหมด หก ตอนนะครับมีนักแสดงมาร่วมเล่นหลากหลายหน้าตาเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงชาวฝรั่งเศสนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเกรมองปอเอซีอดัมนากายดิสอานชาริเยอิริกอิโบนีโรแมนโรวีเป็นต้นนะครับผมกำหนดฉายคือปลายปีนี้น่าจะเป็นช่วงธันวาคมผู้ชมบ้านเราก็น่าจะได้ดูผ่านทาง Disney Plus Hotstar Thailand ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ The Walking Dead Daryl Dixon ผมอะชอบเสียงคนที่เขาให้เสียงตอนที่แบบว่า previous on the เอ เอ็ม ซี The Walking Dead ผมชอบคำนี้มากเลยแล้วตอนที่ผมดูครั้งแรกอะผมดูแบบเป็นเป็นเป็นซับไทยเนาะพอเรานั่งดูติดติดมากเลยมันจะเป็นยังไงว่าอยู่ๆไอ้พวกซอมบี้มันก็มามาจากไหนก็ไม่รู้มาเยอะแยะแรกๆก็เป็นคนสู้ซอมบี้เนี่ยหลังๆเนี่ยคือคนสู้กับคนกันเองละคนที่อยู่ในในโลกล่มสลายอะผมคิดเหมือนกันนะฮะผมเคยคิดนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยอยู่ในโลกที่มันมีซอมบี้เป็นโลกที่ล่มสลายไปแล้วอะผมน่าจะไม่ต่างจาก character ที่ที่ชื่อว่านีแกนที่อยู่ใน The Walking Dead
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel